สวัสดีครับ พบกันวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ เจ็ดนาฬิกา มาแจ้งข่าวพี่น้องอสมครับ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าบริการอสมจะรับเท่าไหร่ รับวันไหนครับ สำหรับในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ พี่น้องอสมจะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นค่าป่วยการของเดือนกันยายน สองห้าหกหก ซึ่งก่อนที่พี่น้องจะได้รับเงินค่าป่วยการในเดือนตุลาคมนั้นนะครับ ค่าป่วยการของเดือนกันยายน ก็ต้องต้องส่งรายงานอสมหนึ่งของเดือนกันยายนก่อนนะครับ โดยการส่งรายงานอสมหนึ่งส่งภายใน ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหก นะครับ ต้องส่งรายงานอสมหนึ่ง ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหก เมื่อส่งรายงานอสมหนึ่งแล้ว ก็จะไปรับค่าป่วยการของเดือนกันยายน หนึ่งพัน บาท โดยจะโอนเข้าบัญชีพี่น้องอสม วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองห้าหก นะครับ ยังเป็นอัตราค่าบริการ หนึ่งพัน บาทนะครับ เพราะเป็นค่าบริการของเดือนกันยายน สองห้าหก และเป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ สองห้าหก นะครับ รับวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองห้าหก นี้ครับ แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับ สวัสดีครับ